สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีทีเด็ดมาให้ 5 คู่ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตาม กดถูกใจกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คู่แรกครับผมมองไปที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ คู่ระหว่างทางด้านซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านลีดยูไนเต็ดคู่นี้เตะกันเวลาตี 2ครับแฮนดิแคปเปิดมา 0.25 สถิติการเจอกันครับ 5 นัดล่าสุดครับซันเดอร์แลนด์ชนะ 2 ลีดยูไนเต็ดชนะ 1 นัดล่าสุดจบแบบไม่มีสกอร์ครับที่0-0 ตารางคะแนนครับซันเดอร์แลนด์ครับได้ 16 เสีย 6 อยู่อันดับ 1 ของตาราง ส่วนทางด้านลีดยูไนเต็ดครับได้ 13 เสีย 5 อยู่อันดับ 4 ของตาราง วันนี้ซันเดอร์แลนด์มาในแผน 4-3-3 เปิดหน้าใส่ทีมเยือนอย่างแน่นอน ส่วนทางด้านทีมเยือนครับมาในแผน 4-2-3-1 ตั้งรับและรอสวนกลับ เรามาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของด้านเจ้าบ้านครับ 5 นัดล่าสุดครับชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ไปที่2-0 และไปแพ้วัตฟอร์ด 2-1 และชนะบิดเดิลสโบ 1-0 ฟอร์มยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะ ส่วนในด้านทีมเยือนอย่างลีดยูไนเต็ดครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 นัดล่าสุดเนี่ยไปเสมอนอริชซิตี้มา และเปิดบ้านเอาชนะโคเวนที่ไปแบบสบายๆ 3-0 ผมมองแล้วครับว่าคู่นี้ครับน่าจะมาแบ่งแต้มกันแบบสุดมัน สกอร์ที่คาดว่าจะจบอยู่ที่2-2 หรือไม่ก็3-3 คู่ที่ 2 ครับ คู่ระหว่างทางด้านเลกาเนสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านบาเลนเซีย คู่นี้เตะกันเป็นเวลาตี 2ครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เสมอ สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับเลกาเนสครับชนะ 1 บาเลนเซียชนะ 1 เสมอไปด้วยกัน 3 เกม ตารางคะแนนตอนนี้ครับเลกาเนสครับได้ 5 เสีย 9 อยู่อันดับ 16 ของตาราง ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างบาเลนเซียครับได้ 5 เสีย 13 อยู่อันดับ 18 ของตาราง วันนี้ครับเลกาเนสมาในแผน 4-2-3-1 ครับตั้งรับและรอสวนกลับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างบาเลนเซียครับมาในแผน 4-2-3-1 เช่นกันแล้วครับเรามาดูครับว่าคู่นี้ครับน่าจะมาตั้งรับและรอสวนกลับกันทั้งคู่ เกมนี้อยู่ที่การตั้งรับครับว่าแนวรับของใครจะเสียก่อนกัน ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดครับเจ้าบ้านครับชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 2 ดูทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับและนัดล่าสุดเนี่ยก็ทำได้แค่เสมอลาโยมาแบบเหนื่อยๆครับ1-1 และเสมอเกตาเฟ่มาอีก 1 เกม ส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดทีมเยือนครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 และนัดล่าสุดเนี่ยไปแพ้เรอัลโซซิดัดมาแบบสู้ไม่ได้เลยครับที่3-0 ดูภาพรวมแล้วคู่นี้ไม่ดีทั้งคู่ครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับน่าจะอยู่ที่ 0-0 หรือไม่ก็ 1-1 คู่ต่อไปครับเป็นทางด้านนาโปลีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโมคู่นี้เตะกันตอน 5 ทุ่มครึ่งแฮนดิแคปเปิดมาครับเป็น 1/1.5 สถิติการเจอกันคู่นี้ครับเคยเจอกันมา 1 ครั้งครับเป็นทางด้านโคโมครับเปิดบ้านเอาชนะนาโปลีไปได้2-0 ตารางคะแนนตอนนี้ครับนาโปลีครับได้ 11 เสีย 4 อยู่อันดับ 1 ของตาราง ส่วนทางด้านโคโมครับได้ 9 เสีย 11 อยู่อันดับ 10 ของตาราง วันนี้นาโปลีมาในแผน 4-3-3 ครับมีลูกากูครับเป็นหน้าเป้าและเป็นตัวจบสกอร์ส่วนทางด้านทีมเยือนครับมาในแผน 4-2-3-1 มีคูโมเน่ครับยืนเป็นหน้าเป้าคอยจบสกอร์ให้กับทีมเยือน ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านครับ 5 นัดล่าสุดชนะ 5 เสมอ 1 และนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะมอนซาไปที่2-0 และชนะปาเลโม 5-0 ฟอร์มร้อนแรงมากครับในปีนี้ ส่วนทางด้านทีมเยือนครับ 5 นัดล่าสุดครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเวโรนาไป3-2 และไปเยือนอตาลันตาชนะอตาลันตา 3-2 2 นัดล่าสุดครับยิงเกิน 2 ลูกทุกนัด สกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 3-0 คู่ต่อไปครับเป็นทางด้านเวโรนาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านบาเลนเซีย คู่นี้ครับเตะกันตอน 1:45 ครับแฮนดิแคปเปิดมา 0.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับเป็นทางด้านเวโรนาชนะ 3 เสมอไปด้วยกัน 2 เกม นัดล่าสุดครับเป็นทางด้านเวโรนาเปิดบ้านชนะวาเลนเซียไปที่3-1 คู่นี้เวโรนาดูเหนือกว่าครับทั้งในบ้านและนอกบ้าน ตารางคะแนนล่าสุดครับเวโรนาได้ 10 เสีย 11 อยู่อันดับ 14 ของตาราง ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างวาเลนเซียครับได้ 4 เสีย 10 อยู่อันดับ 17 ของตาราง วันนี้ครับเวโรนามาในแผน 4-2-3-1 รอตั้งรับและรอสวนกลับอย่างแน่นอน ส่วนทางด้านทีมเยือนครับมาในแผน 4-3-2-1 เปิดเกมใส่เจ้าบ้านอย่างแน่นอนครับฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านครับ 5 นัดล่าสุดชนะ 1 แพ้ไป 4 ครับ นัดล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนโคโมแพ้โคโมไป3-2 และกลับมาเปิดบ้านเอาชนะโตริโนไป3-2 ดูแล้วครับอาการเจ้าบ้านน่าจะหนักครับงานนี้ส่วนทางด้านทีมเยือนครับ 5 นัดล่าสุดครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 3 นัดล่าสุดครับออกไปแพ้โรม่ามา 2-1 ครับแต่กลับมาเปิดบ้านชนะเจนัวได้2-0 ดูแล้วครับวันนี้ทีมเยือนดูเหนือกว่าอย่างชัดเจน ผมเลยมองว่าวันนี้วาเลนเซียน่าจะมาเก็บ 3 แต้มแบบสบายๆสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 3-1 คู่สุดท้ายครับเป็นคู่อัลฟ์บวกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านกลับบักครับคู่นี้เตะกันตอน 1:30 แฮนดิแคปเปิดมาให้เสมอครับสถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับอัลฟ์บวกชนะ 2 กับบับชนะ 2 เสมอกันไป 1 เกม ดูแล้วคู่นี้น่าจะสูสีตารางคะแนนล่าสุดครับเอาบวกครับได้ 7 เสีย 14 อยู่อันดับ 15 ของตาราง ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างกับบักครับได้ 6 เสีย 8 อยู่อันดับ 11 ของตาราง วันนี้ครับเอาบวกมาในแผน 4-2-3-1 เปิดหน้าเข้าใส่อย่างแน่นอน ส่วนด้านทีมเยือนครับมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกัน เกมนี้น่าจะมารอตั้งรับและรอสวนกลับ ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของด้านเจ้าบ้านครับชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไป 3 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ไมล์มา 3-2 และกลับไปเอาชนะซังพอลี 3-1 ส่วนด้านทีมเยือนครับ 5 นัดล่าสุดครับชนะ 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไปได้ 1-0 และออกไปแพ้แฟรงก์เฟิร์ตมา 2-0 ผมดูภาพรวมแล้วครับคู่นี้กับบักน่าจะเก็บ 3 แต้มอย่างแน่นอน สกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 2-1 สรุป 5 คู่ทั้งหมดนะครับที่ผมให้นะครับคู่แรกครับให้ไปทางด้านลีดยูไนเต็ดครับ คู่ที่ 2 ครับให้มองกำแพงต่ำ3ครับ คู่ที่ 3 ครับให้มองไปทางด้านนาโปลี คู่ที่ 4 ครับมองกำแพงบน 2.5 คู่สุดท้ายครับมองไปทางด้านกับบัก ส่วนใครที่อยากจะได้มากกว่าหน้าช่องนะครับจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับขอบคุณครับ